การบันทึกหน้าจอและเสียง บน MacBook หรือว่าอุปกรณ์ Mac ทั้งหลายนะครับ มี สาม ขั้นตอนหลักๆ ก็คือ หนึ่ง การประกอบไมค์ให้ถูกต้อง สอง setup ในส่วนของเสียง Input และก็ Output สาม ก็คือ setup ในส่วนของ QuickTime Player หรือว่า Option ว่าจะให้บันทึกลงในไมค์ตัวไหน อย่างแรกที่เรา ควรจะรู้ก่อนที่เราจะเริ่มทำการต่อไมค์เชื่อมไมค์ ก็คือไมค์เนี่ยมันจะมีอยู่ สอง แบบ คือ หนึ่ง แบบที่เป็น สอง ขีด หรือเรียกว่า ที อาร์ เอส กับไมค์ที่มี สาม ขีด หรือว่า ที อาร์ อาร์ เอส ในส่วนของ สอง ขีดเนี่ยโดยปกติเนี่ยจะต่อเข้ากับกล้อง ส่วน สาม ขีดจะต้องเอาไปต่อเข้ากับโทรศัพท์ ส่วนนี้มันมีความจำเป็นในในการที่เราจะต่อเชื่อมกับอุปกรณ์ที่ถูกต้อง ในส่วนของ Mac นะครับ MacBook จำเป็นที่จะต้องใช้ ที อาร์ อาร์ เอส เข้าไปต่อ เพื่อให้เชื่อมกับ MacBook ได้ โอเค เราไปดูต่อกัน ไมโครโฟน ไมโครโฟนอันนี้เป็นตัวอย่างที่ใช้ก็คือ Saramonic เอส อาร์ เอ็กซ์ เอ็ม วัน ตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนสั้นๆ สิ่งที่ต้องดูก็คือในส่วนขาตรงนี้นะครับ มันเป็น สอง ขีดหรือว่า ที อาร์ เอส ที อาร์ เอส จะมาต่อเข้ากับ MacBook ได้ยังไง การต่อก็จะเป็นในลักษณะที่ว่า ต้องมีตัวเข้ามา เป็นตัวกลาง เนื่องจากว่า MacBook เนี่ยต้องการ สาม ขีด แต่ว่าตัวไมโครโฟน Saramonic มี สอง ขีด เพราะฉะนั้นมันจะต้องมีอุปกรณ์เสริมเข้ามานะครับ ลักษณะการต่อจะเป็นในลักษณะนี้ หนึ่ง คือมี splitter splitter แยกสัญญาณเสียงเข้าออก ตัว splitter เนี่ยข้อสำคัญก็คือจะต้องเป็น สาม ขีด นะครับ แล้วก็ ไมโครโฟนจะมาต่อกับตัว splitter แต่เนื่องจากตัว splitter เนี่ยก็ต้องการ สาม ขีดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไมโครโฟนที่มี สอง ขีดจะมาต่อเข้ากับ splitter ที่ต้องการ สาม ขีด มันก็ต้องมีตัวอะแดปเตอร์ ก็คืออะแดปเตอร์ก็คือมี สาม ขีด ไมโครโฟน สอง ขีด อะแดปเตอร์ สาม ขีด splitter สาม ขีด ถึงจะต่อเข้ากับ ส่วนที่เป็นบริเวณเสียบหูฟังของ MacBook ได้ ถ้าเสียบลักษณะนี้ ก็จะทำให้เกิด อัดเสียงได้ อันนี้คือตัวอย่างตัวอย่างแรกนะครับของ ของไมโครโฟนชนิดแรก ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่สอง ตัวอย่างที่สองเราเอาเป็น Boya ไมโครโฟน Boya บี วาย เอ็ม หนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นที่นิยมมาก Boya เนี่ยมันมีข้อดีของมันก็คือมันจะมี สาม ขีด เพราะฉะนั้นการที่ Boya เนี่ยมาต่อเชื่อมกับ MacBook เนี่ยจะต่อ เข้าโดยตรงได้เลย ไม่ต้องมีตัวกลาง ไม่ต้องมี splitter ไม่ต้องมีอะแดปเตอร์อะไรทั้งสิ้น แล้วก็ข้อสำคัญอยากจะต้อง เอ่อเตือนไว้นิดนึงก็คือเวลาต่อเอ่อตัว Boya เอ่อ บี วาย เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเข้ากับตัวเอ่อ MacBook ตัวสัญญาณต้องอยู่ที่ off นะฮะ สัญญาณตัวนี้ครับ มันจะต้องอยู่ที่ off ไม่ใช่อยู่ที่เอ่อ Camera นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้ถ่านเลย เอาถ่านออกได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สอง ต่อไปตัวที่สาม ตัวอย่างที่สาม เป็นไมโครโฟนไร้สายยี่ห้อ Synco ตัวนี้จะต่อเข้ากับ MacBook ได้ยังไง ในเมื่อเอ่อสายที่เขาให้มาเนี่ย ก็เป็น สองขีด ไป สองขีด ก็คือเหมือนกับแบบว่าจากไมโครโฟน ไปเข้าอุปกรณ์ต่อเชื่อม หัวจะเป็น สองขีดทั้งสองด้านเลย เอาไปเร็วๆก็คือเราก็ต้องใช้ splitter ตัว สาม ขีดนะครับ ที อาร์ อาร์ เอส แล้วก็ไปเชื่อมกับ เอ่อ เอ่อตัวอะแดปเตอร์ สาม ขีดเหมือนกัน เสียบตรงที่เป็นหัวไมค์เนี่ยนะครับ แล้วก็ ด้านหนึ่งก็ไปเสียบกับ ตัวเชื่อมของไมโครโฟน สายของไมโครโฟน ด้าน สอง ขีดเสียบด้านหนึ่งในส่วนของ out แล้วก็ สอง ขีดอีกด้านหนึ่งมาเสียบกับอะแดปเตอร์ ดูตามรูปอะฮะ โครงสร้างก็จะเป็นตามนี้ ผมจะไปต่อเลยเพราะว่า ตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัวที่หนึ่ง นะครับ ต่อไปก็จะเป็น ตัวอย่างตัวสุดท้ายก็คือ shotgun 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 มันจะมีอยู่ <coughs> สอง ขีดนะครับ ตัวจาก shotgun มาเป็น สอง ขีดไป สอง ขีด เพราะฉะนั้นก็จะเหมือนกับตัวไมโครโฟนไร้สายเลย ก็คือจาก MacBook มาใช้ตัว Splitter เป็น ที อาร์ อาร์ เอส แล้วก็ มาเชื่อมกับในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ก็ สาม ขีด แล้วก็ไป สอง ขีด ต่อเชื่อมกับไมโครโฟน สอง ขีด โอเคครับ ตอนนี้ก็คิดว่าคงพอ เอ่อ เข้าใจคร่าวๆแล้ว เราก็มาในส่วนขั้นที่สอง คือการตั้งค่าบน MacBook การขั้นตั้งค่าบน MacBook เนี่ย เราก็จะต้องไปส่วนของ Sound เราใช้ ตัว Spotlight Search ก็คือกด Command บวกกับ Space Bar จะได้ Spotlight Search ขึ้นมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ เราก็กดคำว่า Sound พอเรากดคำว่า Sound เราก็จะได้หน้าต่างนี้ขึ้นมา หน้าต่างนี้ก็จะมี สามแท็บ Sound Effect Output กับ Input ผมอยากให้มาดูในส่วนของ Input ก่อน Input เนี่ยขอให้เราเปลี่ยนจาก MacBook Air Microphone เป็น external microphone นะครับในส่วนนี้ แต่ว่าในส่วนของ Tab Output ในแท็บ Output เราขอให้เป็น MacBook Air Speaker Built-in นะฮะ ก็คือเหมือนกับว่าเวลาเราอัดเสียงเราอัดผ่านไมโครโฟน แต่เวลาเราฟังเสียงเราฟังผ่าน speaker ของตัว MacBook เท่านี้ก็เสร็จ โอเค ตอนนี้เรามาถึงขั้นตอนที่ สาม แล้วก็คือการตั้งค่าบน Quick Time Player ตอนแรกเปิด Quick Time Player ขึ้นมาก่อนนะครับ หรือว่าเราเรากด Command Shift บวก ห้า ก็จะได้ตัวหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ไอ้ สาม ตัวแรกเนี่ยเราเราจะเป็นการ Capture หน้าจอเป็นภาพไม่เคลื่อนไหว ส่วนตัวที่สองเอ่อตัวที่ สี่ กับตัวที่ ห้า เนี่ยจะเป็นการเอ่อ record ภาพเคลื่อนไหว สิ่งที่อยากให้ดูก็คือคำว่า Option ตัวนี้คำว่า Option ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราต้องมาตั้งค่าให้เรากดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วให้เราเลือกไมโครโฟนตัวที่เราเอ่อเชื่อมต่อ อย่างตัวนี้เนี่ยถ้าเผื่อเป็นไมโครโฟนที่เราจะเจอก็คือ external microphone นะฮะ ให้เรากดสีให้มันเปลี่ยนตรงนี้เป็นสีฟ้าตรง external microphone แล้วก็ในส่วนของ timer ถ้าเป็นไปได้เอ่อเลือกไอ้ตัว ห้า seconds เพื่อว่าเราจะได้มีเวลาเตรียมตัวเวลาเรากด record แล้วนะครับ เสร็จจากตรงนี้เราก็เริ่มมาขั้นตอนต่อมาก็คือการอัด เราก็สามารถที่จะกด record ได้เลย เมื่อกด record ก็จะทำการอัดทั้งภาพและก็เสียงท้ายก่อนที่เราจะจบวิดีโอตัวนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่าในส่วนของของ Option ของ Quick Time Player เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเรากด Option แล้วไม่มีไมโครโฟนให้เลือกเนี่ยนะครับเอ่อก็คือเราเอ่อแก้ไขปัญหาได้โดยการไปคลิกปุ่มที่ สี่ หรือปุ่มที่ ห้า คลิกปุ่มที่ สี่ หรือปุ่มที่ ห้า นะฮะเพราะว่าถ้าเผื่อเราคลิกอยู่ปุ่มที่ หนึ่งถึงสาม เนี่ย มันจะเป็น Capture หน้าจอ มันก็จะไม่มีไมโครโฟนขึ้นมาให้เลือกนะให้เปลี่ยนมาคลิกปุ่มที่ สี่ กับปุ่มที่ ห้า ไอ้ตัวเลือกไมโครโฟนก็จะขึ้นมา ตามนี้ครับ ถ้าเผื่อเอ่อเซตค่าตามนี้ก็สามารถอัดภาพพร้อมเสียงได้เลย